สวัสดีจ้ะพี่น้อง กะอยู่หม่องเก่าเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่อ่าลำเซคือเก่าเนาะจ้ะ อยู่ลำเซคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจักเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง สิเอาหญ้ามาปลูกหรือสิเอาหยังก็บ่รู้เนาะแต่ว่านาอยู่หม้องนี้อั่นพังลงในเซ ไปแล้ว ปูดเป็นไร่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พังพังตั้งแต่ซื่อพู้นจ้ะ พู้นเนาะขอบเขตมัน มันเป็นทางโค้งนะจ้ะพี่น้องน้ำมันก็ตี ตีมาเนาะยามนั้น น้ำตีมามันแรง มันก็เลยพังลงเพราะว่าหน้าดินก็บ่มีหยังกันเนาะจ้ะบ่มีหญ้าหญ้าแฝกก็เอาบ่อยู่จ้ะพี่น้อง หญ้าแฝกมันบ่ได้รากยาวปานนั้นเนาะเซมันก็สูงเนาะ มันก็พังลงซะแล้วบาด เป็นดินเจ้าของก็พังลงในเซ เฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะบาดถมทางขึ้นบักสูงเลยตอนนี้ เพื่อกันน้ำท่วม น้ำมักท่วมจ้ะนานี่ นี่ นาทุ่งนี่น้ำท่วมดีดีจ้ะพี่น้อง มันก็เลยมาเฮ็ดทางเฮ็ดหยัง ถมนั่นถมนี่อยู่บ่เซา เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกจ้ะบ่แล้วจักเทื่อ ก็พอดีเพิ่นเฮ็ดหม้องแต่งไว้เนาะจ้ะสำหรับผู้ใดแบบว่า อยากมาตกปลาก็สบายเลยจ้ะ แต่งไว้ให้เป็นแปลนเลยมานั่งตกปลาเอาบรรยากาศชิลๆเนาะจ้ะพี่น้อง แต่บรรยากาศคักอยู่ดอก แต่กี้เฮ็ดฮอดเถียงไว้จ้ะเฮ็ดเถียงไว้วางนี่ พายุโพดุลมาพัดเถียงหนีเลยจ้ะ พัดพัดไปพู้นปลายนาพู้นเนาะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดเถียงใหม่ไว้พู้นเฮ็ดไว้สนพู้นจ้ะ แต่กี้ก็เป็นเถียงริมน้ำแหละเนาะก็เป็น หม้องให้คนมาตกปลาแหละจ้ะ ก็หม้องนี้ล่ะหม้องเถียงเก่า ให้คนมาตกปลาอยู่นี่ เจ้าของบ่ได้มาตกจักเทื่อดอกมีแต่ผู้อื่น นี่ล่ะจ้ะนาก็พังไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆพังไปพังไปก็เลยปลูกต้นยูคาไว้ทางพู้น ส่วนทางพู้นปลูกยูคาไว้ เผื่อมันสิมีรากมีหยังกันน้ำได้พะซั้น มันกันบ่ได้ก็พังลงคือเก่าล่ะจ้ะ ขอฝากคลิปไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ช่องเกษตรอีสานเมืองยโสจ้ะมาเลาะไร่เลาะนาจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า